สวัสดีครับ ผู้รับใช้ ประธานคริสตจักร ประธานหมวดคริสเตียนตลอดถึงพี่น้องมวลสมาชิกที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมมีความชื่นชมยินดีนะครับ ที่จะนำมาให้พี่น้องได้รับทราบถึงข่าวสารต่างๆของคริสตจักรภาคที่ เก้า นะครับ วันนี้แจ้งให้กับพี่น้องทราบว่าคริสตจักรภาคที่ เก้า ของเราได้จัดทำช่อง YouTube ขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นช่อง YouTube ของคริสตจักรภาคที่ เก้า เพื่อวัตถุประสงค์นะครับ ก็ต้องการที่อยากจะให้พี่น้องได้รับทราบข่าวสารต่างๆของคริสตจักรภาคที่ เก้า ตลอดถึงข่าวสารจากสภาคริสตจักร แล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นพี่น้องก็จะได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าผ่านทางช่อง YouTube ของคริสตจักรภาคที่ เก้า นะครับ ดังนั้นจึงขอความกรุณาจากพี่น้องศิษยาภิบาลผู้นำคริสตจักรพี่น้องมวลสมาชิกทุกท่านได้โปรดติดตามนะครับ กดติดตามตลอดถึงกดกระดิ่งทั้งหมดนะครับ เพื่อว่าจะได้รับข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะอำนวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ